เขารู้สึกวันนี้เราเหมือนเป็นลุงกำนันมากๆซึ่ง
ทำไม
ไม่รู้
ก็มันเข้าธีมกับละครที่เราดูไงมันเกี่ยวกับป่าไม้ป่านางเสือธรรมชาติ
<laughs> ป่านางเสืออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเราก็เลยกลายเป็นลุงกำนันขึ้นมาอย่างนี้
อ่ะก็คือต้องบอกว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นนะแล้วตอนนี้ก็เป็นวันที่จบแล้วอ่ะ
จบแล้ว
ทำไมเสียงจะดีใจอย่างนั้นในเรื่องนี้เรตติ้งดี
และดู happy ใช่ไหม
เรตติ้งดีสูสีมากับแรงเงาคือแรงเงาเนี่ยอาจจะเรตติ้งดีในกรุงเทพและก็ชานเมืองแต่ว่าเรื่องนี้ตามต่างจังหวัดเรตติ้งดีมาก
ซึ่ง ถูกช่วงหลังๆอาจจะแผ่วไปบ้างสำหรับแรงเงาไง
ค่ะ
คนก็เลยหันไปดู
มันไม่แซ่บแล้วอ่ะ
คนก็เลยหันไปเข้าป่าเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ซึ่งแรงเงาก็มีป่าเดียวกันเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ใช่
แรงเงาก็มีอย่าปฏิเสธได้ว่ามันไม่มี
โอ้ มันมีหลายตัวด้วยหลายป่าด้วย
หลายตัวหลายป่ามาก
คุณผู้ชมคนไหน
ป่าดิบชื้นป่า
ป่าดงดิบป่าอเมซอนคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่แล้วก็ดูของเราไปด้วย
ใช่
KOM CHAD LUEK TV ของเราไปด้วยก็ส่ง Twitter มาพูดคุยกันได้ค่ะที่ @mangotv247 หรือว่าแท็กว่าป่านางเสือเชื่อว่าวันนี้อาจจะมีคนดูเยอะขึ้นนะเพราะว่า
เนาะ
เขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษ
ก็เป็นบทสรุปของเรื่องเพ
เซอร์ไพรส์พิเศษอะไรก็ไม่รู้
ลออะไรเราเซอร์ไพรส์วันนี้เป็นอะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์พิเศษที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่า จะมีพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์
นั่นน่ะสิจะมีจริงหรือไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้จริงเหรอ
โผล่เข้ามาในเรื่องซึ่งมาทำไมตอนจบ
อะทำไมอ่ะก็อาจจะอยู่คือช่องเจ็ดอะถ่ายเรื่องตามป่าเยอะ
อ๋อ เป็นเซอร์ไพรส์
คืออยู่ป่าใกล้ๆกันก็มาเยี่ยมป่านี้ป่านั้นแต่เรื่องนี้ขอชมยุ้ยนิดนึงนะ
จ้ะ
คือเธออะแรงดีไม่มีตกเธอบู๊ทุกฉากเธอเตะต่อยทุกฉาก
เล่นจริงเจ็บจริง
เหรอ
เป็นจิรนันท์มโนแจ่ม
เออฉันไม่รู้เขาเล่นจริงเจ็บจริงหรือเปล่า
อ้าว เล่นจริงเจ็บจริงจีจ้ายานินแต่นี่เล่นจริงเจ็บจริงจิรนันท์มโนแจ่ม
มีพลังพิเศษเดี๋ยวก็หายตัวเดี๋ยวก็ลอยตัวกันได้เก๋
ใช่ นางมีกำลังใจดีเพราะว่านางเล่นคู่กับทันชนากร
ๆนี่ไง ได้กันจริงๆเอ้ยได้เป็นแฟนกันจริงๆ
แต่ว่าเขาในเรื่องไม่ได้เล่นคู่กันนะจ๊ะ
ไม่ได้คู่กัน
เหล่านินจาก็ยังโผล่มาอยู่เรื่อยๆสำหรับเรื่องนี้
ยุ้ย นี่มันญี่ปุ่นหรือเมืองไทยมันป่าประเทศไหนน่ะ
เราเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมเหล่า
ค่ะ ยอดมนุษย์
อาชญากร ใช่อาชญากรยอดมนุษย์จากทั่วโลกเนี่ยมารวมกันหรือแม้แต่งูเกงกองยังมา
ค่ะ จบ มันมีเรื่องของไสยศาสตร์ด้วยไง
ใช
มันมีเรื่องของแบบนางเอกอะเป็นเด็กที่ถูกเลี้ยงดูมาในป่าก็เลยฝึกฝนมีธรรมชาติปกปักคุ้มครอง
่ อืม ใช
เธอมีพลังพิ่เศษแล้วก็มีสามารถเผื่อแผ่พลังให้คนอื่นได้ด้วย
ที่สุดเพราะว่าเขา
สามารถแท็กกันอย่างนี้
นางชุบชีวิตกันได้แพ็ค
แท็กซิแท็ก แล้วก็มีพลังออกมา
นางชุบชีวิต ถูกต้องนะฮะคือพอยของหนังจริงๆคือเล่าถึงแค่ความเขาเรียกอะไรความไม่ทุจริตความไม่
ธรรมะปรับอธรรม
ถูกต้องความไม่คอร์รัปชันในสังคมแค่นั้นเอง
ก็ดีนะก็
คือ นางมีประโยคเด็ดไงที่บอกว่า
อะไร
แผ่นดินไทยใครอย่าแตะ
เอาเหรอฉันนึกว่าแม้นแผ่นดินสิ้นชายที่พึ่งเชยอย่ามีคู่เสียเลยจะดีกว่า
เฮ้ยถ้ามันจะยากขนาดนั้นแล้วก็คุณมิ้น แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็บอกว่าถ้า
อ๋อคือถ้าแผ่นดินไทย
ประเทศ มันไม่
ชายใดมันไม่ดีก็กินชายกันเลยดีกว่า
ดีก็อย่ามีคู่ ไม่แรง เฮ้ยเรื่องนี้ <laughs> เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องก่อนแต่นอกเรื่องไปเยอะมาก
เข้าเรื่องตอนนี้มันคือเป็นการคือมันจะจบวันนี้แต่เขาบอกว่าวันนี้มันจะจบแล้วครึ่งเดียวนะ
เอ้า
คือไม่ใช่หมายถึงว่าครึ่งอีกเวลาที่เหลือครึ่งนึงจะมีละครใหม่มาแทนจ้า เรื่องดุจตะวันดั่งภูผาคุณซีเล่นซีศิวัตร
กับ
กับคุณแนทณัชชา
อ๋อ
มันจะมาแทน
เราไม่ค่อยเห็น <laughs> คือเป็นการแบ่งตอนจบ
ทำไม
ไม่พอดี
คือมันไม่พอดีไงคือ
คือทำมาไม่จบตอน
เอา นี่ฉันรู้มันเป็นการโฆษณาได้มันได้โฆษณา
ไอ้นี่ด้วยเป็นการให้คนติดตามว่าเรื่องต่อไปเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนเพราะว่าถ้าเกิด
ใช่ใช่ใช่บังคับดูอ่ะบังคับดู
วันนี้วันอังคารใช่ไหมถ้าเกิดรอไปอีกสัปดาห์หน้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะแบบเหมือนห่างไปละการที่คนจะติดตามอาจจะแบบช้าไปอาจจะลืมไปนะฮะก็เลย
จะลืม ค่ะ
เป็นการทิ้งแบบว่าทิ้งทุนให้คนดูแบบอยากจะดูต่อก็เลยเป็นการเอาสองเรื่องเนี่ยมาฉายต่อกันเลย
แต่เดี๋ยวนะนี่หนุ่มออฟฟิศพวกนี้มาทำอะไรในป่าเนี่ยเธอเห็นไหมแต่งตัวใส่สูทผูกไท
โดนจับมานะฮะ
ทุกคนเรื่องนี้คือได้ออกกำลังบู๊กันทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นสาวหรือหนุ่มจ้าเพราะว่าขนาดเอี้ยมอ่ะจักรจันทร์เล่นเป็นจักรจันทร์เอี้ยมวัชพรในเรื่องนี้เป็นนางงามนะจ๊ะเรื่องนี้ยังได้มาบู๊กับเขาเลย
เนาะ
นินจาฆ่าไม่ตายอ่ะเธอ
ก็
ฮาโตริปะเนี่ย
นินจาไม่เคยฟังเพลงของคริสติน่าเหรอ
ทำไมเดียว
แปลกจริงๆเลยอย่างเงี้ย
เดียว
ก็เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวก็ผุบเดี๋ยวก็โผล่อย่าให้ร้องแบบสำเนียงตีนานะจ๊ะ
อะไรอย่างงี้ ตาย เอ้ย
แล้วมันจะติดเลทนะจ๊ะ
เธออย่า <laughs> อย่า ฉันห้ามไว้ด้วยผ้าไม่ฉันห้ามไว้ด้วยภาพโพสของนัดนะ
พี่มินเคยฟัง
คือฉันเป็นห่วงเพราะฉัน
<laughs> เราชอบมากเพลงนี้นะฮะ
พอเถอะพอเถอะ
แปลกจริงๆเลยพอนะฮะ
พอเถอะ
เขาบอกว่าติดตามขออภัยเขาบอกว่าคืนนี้ติดตามนะฮะป่านางเสือ2ตอนอวสานนะครับนี่พี่เติ้ลธนพลเขาเล่นในเรื่องนี้ด้วยเป็นพระเอกนะเขาบอกว่าติดตามชมละครป่านางเสือ 2
โอ้ยพี่เกด เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่ เวียมาทำอะไรในตอนจบของละครต้องรอติดตามคืนนี้ครับ
เราเดานะเวียต้องเป็นตัวร้าย
เธออย่าไป spoil เขาสิ
เห็นไหม เขาบอกว่าใช่เพราะว่าตัวร้ายจะสังเกตได้มาทุกเรื่อง
ใครบอกว่าใครไหนไหน ไหนใคร
ฮะโปรดิวบอก
ใครบอกอ๋อ
<laughs> เขาบอกว่า นางเราจะสังเกตได้ใช่ไหมว่าตัวร้ายเนี่ยจะชอบดึงหน้ากากออกมาแล้วเราจะไม่เห็นหน้าที่แท้จริงของตัวร้ายเนี่ยคือใคร เราเดานะว่าเวียมาเป็นตัวร้าย
ใช่เพราะว่าเรื่องเนี้ยคือตัวร้ายมันเป็นตัวที่มาจากภาคที่หนึ่ง มันมาจากภาคที่หนึ่งแล้วก็ทำศัลยกรรมมาภาคที่สองคือมันเป็นตัวร้ายตัวเดิมไหมคะแต่ว่าทำศัลยกรรมจนคนจำไม่ได้
แล้วเดี๋ยวแล้วเวียเป็นตัวร้ายแล้วใส่หน้ากากเสือทำไม ไม่มีใครตอบเรา <laughs> อ๋อใส่หน้ากากเสือมานะฮะไม่เป็นตัวร้าย
นี่ฉันก็ไม่รู้นะ
มา รอพี่เวียจ้า
พี่เขตเนี่ยนะเขาเล่นบทบูนะแต่ว่าเหงื่อไม่เปื้อนเสื้อไม่เปียกไม่เปียก
จักรแลไม่เปียก นะฮะนางใช้เรโซนา <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> ขอไป
ขายของทำไมเนี่ย
วันนี้รั่วมากอ่ะ นะฮะ
ช่วยคุมตัวคณะกรรมการออกไปก่อนนะครับ
กรีดป่านางเสือ2จบแล้วคืออะไรดีใจเหรอครับ
ดีใจดีใจ
ดีใจที่จบ
ฉันว่าดีใจ
จะได้ดูละครเรื่องใหม่อย่างเงี้ย
ฉันได้ปิดไปดูแรงเงา
<laughs> แรงกว่า นี่เธอว่าละครเขาไม่ดีเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าละครเรื่องนี้เรตติ้งดีมาก
อ๋อโอเคอาจจะไม่ใช่แนวสำหรับคนกรุงเทพเท่าไหร่
ไม่ใช่แนวไงมันเป็นสไตล์แบบเอ้ยคนกรุงเทพอะเอ้ย
แบบเกินจริงอ่ะ
มันรู้เลยนะว่าคนกรุงเทพจะชอบสไตล์แบบคนเมืองเมือง
คนเมืองเมืองสังคมเมืองแฟชั่น
แฟชั่น แฟชั่นไปกินอาหารที่ไหนร้านเป็นไงแต่คนต่างจังหวัดจะแบบใกล้ชิดธรรมชาติ
ฉะ ฉะกันแรงๆกระแสแรงๆมีการพูดคุยกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กกันแบบได้ง่ายๆอย่างเงี้ยฮะละครก็จะดังเร็ว
อะไรประมาณนั้น
แต่ทางช่องเจ็ด
ถ้าวันนี้ฉันไปโพสต์ใน Facebook ว่าป่านางเสือสนุกมากเธอว่าจะมีคนกดไลค์
หยุดด้วย ถ้าลองตนแน่
ก็น่าคิดนะ
ใช่ครับน่าคิดจริงๆละครจบแล้วกองทัพไทยนะติดตามเหล่านางเสือไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยฮะรับรองว่าจับโจรได้ครบทุกรายนะฮะ
เราจนได้ครบรวบทุกรายเก่งเกินเก่งสิก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้เขามีพลังพิเศ
อ้าว ก็นางมีอภินิหารเนาะ
ษ
นะฮะ
ตอนแรกอะตอนที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ต้องบอกว่า ได้ยินชื่อเรื่องเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของเสือสมิงอะเพราะเห็นมันมีเสือเนี่ยหรอปะแล้วคนไทยมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเสือสมิงที่แบบเป็นเสือที่บำเพ็ญตบะจนแก่กล้าและกลายแล้วเป็นคืนได้นะฉันคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ปรากฏไปไปมาๆพอมาดูเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นมัน
อยู่ในป่า อ ม
นาคีมันหลงเสน่ห์ฤทธิ
เก๋มาก
อันนี้ก็เป็นภาพจากตอนเมื่อวาน
ชัย
ตอนคราวที่เมื่อ
นี้
อย่างมัน
วานที่ไหนละจ๊ะ
เมื่อวานสิ
เมื่อวาน
ต้องตายสถานเดียว
ก็เมื่อวานวันจันทร์วันนี้วันอังคารเดี๋ยวเบลอสิ
<laughs> ใช่ใช่ เบอร์
นี่พระเอก
นี่คุณคิดจะให้นาคีเล่นงานผมใช่ไหม
แม่เบี้ยสองนี่ขออภัยแม่เบี้ยละครเวที
แม่เบี้ย เวที musical The Musical ชอบยุ้ยนะตัวเล็กมากอันนี้คือเป็นคำชม
งานนี้
ส่วนตัว
ผม
คำ
นะฮะ
ลุยเอง
ชม บางทีฉันก็แยกไม่ออกนะคำชมหรือว่าเป็นอะไร
ขอแค่กำลังเสริมเท่านั้น
ใครกรีดหน้า
ได้แล้ว
ผิดไงเขาจะกรีดตาใช่ไหมไปกรีดหน้า
นะฮะ
ป่านาเสือสอง
ชื่ออะไรนะจอร์จใช่ไหม
นี่ต้องรอติดตามนะว่ามันกระแสดีมา2ภาคแล้วตั้งแต่ภาค1มาจนถึงภาค2ดูดิมันจะมีภาค3ปะ
จอร์จ ไม่ต้องทำหน้าแมวใส่กล้องด้วย
ทำบอกบาง
ทำปากบางแอปแบล
เรื่องนี้ก็ location ไม่เยอะ
นี่ไง พี่มินถามว่าแปลกไหมถ้าเกิดโพสต์ใน Facebook ใช่ไหมว่าเดี๋ยวฉันดูป่านางเสือไม่แปลกนะคนเล่นทวิตเตอร์ก็ดูเยอะนะดูดิติดแท็กป่านางเสือเยอะมาก
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเหรอทำไมแต่งตัวอย่างนี้
นางเสือสาวพร้อมลุยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกมันตายหมดแล้ว ไม่มีใครมาขวางเราได้อีก
มันมีพลังแผ่ออกมาเห็นไหมล่ะจ๊ะ
เราต้องไปจากที่นี่
ต้นเหมาะมาสำหรับเป็นพระเอกบู
ต้นเหรอไม่รู้นะโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่า เขายัง
เหยาะแยะ
ทำไม
มันอาจจะเป็นแรกๆ
มันดูไม่
ในเมื่อท่านพี่มีใจแต่นาคี
เปล่าแรกๆที่เขารับบทบู๊แต่ถ้าเป็นแบบ แล้วตัวเขาก็กองแกงอ่ะเหมือนยังไม่มีมัด
ผมไม่ได้มีใจให้คุณ
คือเขาก็พยายามบิวอยู่
กล้าม
แต่ท่านพี่ทำเหมือนเป็น
แต่ก็ยังแบบไม่ได้
ก็พยายามอยู่
ห่วงเรา
เต็มที่ใช่ไหม
คือถ้าเป็นพระเอกแนวเนี้ยฉันนึกถึงวีรภาพไง
ผมเห็นใจคุณ
ต้องเข้ม
ที่คุณถูกอาจารย์ของคุณควบคุมอยู่
เข้มตัวดำๆคืออยู่ในป่ามัน
คืออยู่ในป่าจะมา
คุณควรจะ
ตัว
แบบขาว
กลับไปอยู่ใน
ขาวหน้า
ตี๋อย่างเงี้ย
โลกของคุณจะดีกว่านะ
ใสยังไง
ไม่ได้ใช่ไหม
แต่วีรภาพนี่ได้เขาตัวใหญ่บึกบึนด้วยแล้วก็แบบเล่นแนวนี้มาเยอะแล้วก็เป็นไปได้
พวกมันช่างกล้า
แต่ช่องเจ็ดนี่เขาก็เอาใจ
ท่านพี่รออยู่ที่
คนดูนะคือพระนางไม่มีใครแบบหน้าหลุดเฟรมคือหน้าเป๊ะตลอดคือหน้าเป๊ะอะ ตาเตอกรีด ตื่นมายังสวยเด้งก็เป็นสไตล์ของเขา คืนนี้ป่านนางเสือตอนจบจ้าจ้ารู้แล้วจ้ารอลุ้นอยู่นะว่าเวียเนี่ยจะออกมาตอนไหน
จะมาเปิดโฉมยังไงนะฮะ จะไอ้นี่
ประเด็นคือมาทำไมนี่ <laughs>
นี่ไงตัวร้ายที่เราเล่าให้ฟังตอนจบวันที่
จริง
20 พฤษภาคมนี้ขออภัย
ๆมีเซอร์ไพรส์
พฤศจิกายนนี้มีเซอร์ไพรส์เวียร์ ศุกลวัฒน์นายใหญ่
นี่ไงนี่ไงเขาบอกใน
นี่ไง
จริงเหรอ
มาเฉลยเป็นนายใหญ่
นี่เธอ รู้กันได้ไงเนี่ยไป spoil เหรอพี่เวียบอกเหรอ
มองไม่เห็นอะตกขอบอะ นะฮะ
ในใหญ่เรื่องนี้ก็ลายนะไม่ตายเหมือนกันตามมาตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคนี้
ก็จะยึดอำนาจให้ได้ไง
ก็มันเป็นละครที่ดูง่ายเอาจริงก็ดูง่ายดูไม่ยากก็ตรงไปตรงมาใครร้ายก็ร้ายใครแบบดีก็ดีก็แบ่งฝ่ายกันไปเลยชัดเจนไม่มีสีไม่มีอะไร
นะฮะเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ชิ้นนี้นะฮะ
ค่ะ
บอสใหญ่นะฮะจากอย่างคุณตุ๊กตานะครับผม
ตุ๊กกี้
ไม่ใช่บุกถ้ำเสือต้องเจอนางเสือไม่มีทางจะเจอม้าลาย
แล้ว แล้ว
ก็จริงอ่ะ
ทำไม
โอเคนะฮะไม่พอใจอะไรกับเพลงของเขาหรือเปล่าหรือยังไง
อะไรอ่ะ มาลายคืออะไร
บุกถ้ำเสือต้องเจอนางเสือ
เออ
ไม่มีทางจะเจอม้าลายโหเราร้องเพลงให้ด้วย อ่ะ ไม่มีใครขำกับเราเลย นี่เพิ่งเราจะเล่าค้างกันอยู่ว่า
ฉันยังไม่เก็ต
คุณตุ๊กตา จินตะลดาเนี่ยฮะ
จิตรดาค่ะ
ขออภัยฮะจิตรดาเนี่ยนะฮะแห่งค่ายกันตนาเนี่ยเขาบอกเป็นคนจัดเองเลยนะบอกว่าต้องดึงพี่เวียมาเลย
เออ หรอ
ใช่
ทำไมล่ะ
นะฮะอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูนั่นเอง
อยากให้มีอะไรกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างเพราะว่าเห็นพระเอกหน้าเดิมๆกันมาสองภาคแล้วงี้หรอ
นี่ไงเขาบอกว่าอีกไม่นานก็จะได้รู้แล้วว่าใครคือนายใหญ่ของพวก Black Evil
Black Evil แล้วพี่เวียมาทำอะไรในฉากสุดท้ายของป่านนางเสือสอง
นางเก่งมากนางอ่านได้อะ สมกับเป็นแฟนพันธุ์แท้ ภาษาไทย
ฉันเดาเอา
นะฮะ
แต่มันถูกนะฉันว่า เรื่องนี้มีคนชมอยู่เยอะมากจากพายุเธอสวยนะ แล้วเธอก็ได้เล่นบทนี้ตลอดอ่ะ แล้วเธอผิวเธอก็ไม่เคยคล้ำลงเลยจากการเดินป่าฉันแบบไอดอลมากอ่ะ
ถ้ามีพลังพิเศษอย่างนี้ก็ดีเนาะ
ทำไม
ก็ไม่เป็นคำราม
แล้วเธอจะไปช่วยเหล่าลายหรือปะ
ไม่ฉันจะใช้ในทางที่ผิด
นั่นไงเขาถึงไม่ให้เธอไง
ฉันอยากมีพลังพิเศษเหมือนแบบ เจคอบเนี้ยทไวไลท์
เฮ้ยนั่นเขาไม่ได้มีพลังวิเศษเขาเป็นหมาป่าเขาเลือกเกิดไม่ได้
คล้ายๆกันบ้านนี้ก็เป็นเสือ
เธออยากตัวเหม็นเหรอเป็นเจคอบอย่างงี้
อยากเป็นตัวใหญ่อยากแปลงร่างเป็นหมาป่าได้เฉยๆ
โอ้ยพูดถึงเจคอบฉันเลย
พร้อมหน้าพร้อมตากันทีเดียว
แล้วก็อยากเป็นผีดูดเลือดอยากมีตัวบริงบริงวิงวิงเหมือน
ไม่ฉันอยากเป็นลูกของนางเอกอะ
กำลังจนตรอก
เรเซเม่อะไรนั่นนะ
เด็กเด็กอมตะ
เรากำลังจะ
เขาชื่ออะไรนะ
เรเนสเม่
เรเนสเม่
แรง
ที่นี่
ไปดูมายังไปดูมายัง
แรงผิดตลอดดูแล้วจ้า
สนุกไหม
ใครหาพบ
สนุก
เหรอ
ฉันแบบอยากอ่านเพราะตอนนี้ไม่ได้อ่านตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสุดท้ายอ่านแบบไม่ประติดประต่อตอนนี้
ก็ลองดู ว่าใครจะเป็นฝ่ายถูก
ไอ
ไปหาเล่มหนึ่งหาไม่ได้แล้วนะฉันบอกให้เขาเลิกผลิต
ไม่เราจะบอกว่าไอความหักมุมที่ว่าเนี่ย
พูดจาหยาบคายกับผู้หลักผู้ใหญ่
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่รู้ดิเราดูแล้วเราแบบ
อะไร หักมุมเรื่องอะไร
ของ Twilight ไง
เรื่องไหน
ขอนอกเรื่องไปเรื่อง Twilight นิดนึง
<laughs> ทำไม
มันไม่ดูยังดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้ว
ก็มันหักมุมแบบ
อย่า spoil ออกอากาศเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเซ็ง
ไม่รู้ดิแต่คือเราเข้าใจพอยต์ของหนังนะว่าอยากจะ พูดถึงความรักที่ไม่มีพรมแดนอะ
เออ
รักที่แบบไม่มีชนชั้นไม่มีเชื้อชาติไม่มีเผ่าพันธุ์
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก เธอ
ซึ่งเราเข้าใจตรงจุดนั้นั
ฉ นว่าเขาต้องการจะให้ทุกคนได้สมหวังเขาไม่อยากให้มีใครผิดหวังเพราะมันเป็นนิยายรักไปล้มโลกเธอนึกออกไหมถ้ามันมีใครตายสักคนไปคือมันก็แบบ
หรอไม่อยากให้มันแบบผิดหวังร้ายแรงใช่ไหม เออ
อย่าปานางเสือเธอว่าจะมีใครตายไหม
ว่าอาจจะไม่มีนะ
ไม่มี คือมันไม่มีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่อยากให้ใครตายถ้าใครตายมันก็จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมแบบโรเมโอกับจูเลียต
อืม อ๋อ
แล้วคือมันเศร้ามันแบบ มันไม่โอเค
ไม่โอเคใช่ไหม
อ่ะ ชนดูก็จะแบบเฮ้ยอะไรแบบหนังของคุณบอยอย่างเงี้ยจะชอบให้มีพระเอกนางเอกตายซึ่งมันเป็นการหักมุมที่แบบโอเคก็ดีว่าไม่ซ้ำซากจำเจแต่ว่า
อืม เจ็บปวดใช่ไหม
คนดูมันอินไปแล้ว
อืม
คือมันอยากให้สมหวังคือชีวิตก็โหดร้ายพอแล้วฉันขอดูละครสมหวังมาได้ไหม
ไม่แต่ถ้าในเรื่อง Twilight เนี่ยตัวร้ายมันก็ตายไม่ใช่เหรอนั่นคือไง
อ่ะ ตัวร้ายเหรอ
คือก่อนที่จะมีการหักมุมเนี่ย
ก็ใช่ ไม่ตาย ไม่อย่าไปพูดถึงเลย
<laughs> ไม่รู้ว่า
<laughs> อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นนะคะ
เรารู้สึกว่า มันเอื่อยไปนิดนึงสำหรับ Twilight ในแบบในหนังเนี่ยในช่วงแบบ
ต้องไปดู
ช่วงเปิดมาปุ๊บ
คุณผู้ชมต้องไปดู อ่ะปานาเสือเป็นไง
ที่เรานอกเรื่องเนี่ยไม่ใช่มีอะไรหรอกนะเพราะว่าเรารอนางเสืออยู่
<laughs> มันเป็นโฆษณา
มาแล้วเราไปก่อนนะจะได้ไปช่วยพี่ทันหากำแพงมนต์กรัก
เราไปช่วยพี่ทัน
นะฮะ